เอาละครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็จะพามาทำภารกิจของนักจู่โจมนะครับเป็นภารกิจต่อไปกันเลยนะครับก็คือฆ่าเจ้าแม่มดนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าผมจะฆ่าเจ้าแม่มดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ากระเป๋าเล็กก็ยังไม่มีปืนก็ยังไม่โมแต่ว่ายังดีที่เราได้บัฟพลังจากหมอพลังจิตนะครับผมก็ตั้งแต่อัปเดตมาใหม่เรื่อยๆนะครับป่าติดเชื้อก็ทำการรีทุกรอบนะครับทำให้เราจะต้องมาเคลียร์บี้อยู่ตามพื้นที่นะครับแล้วก็เอาระเบิด C4 มาวางที่บ่อนะครับผมเพื่อที่จะตัดเลือดไม่ให้แม่มดมันทำการรีเลือดแล้วก็เรียกฝูงซอมบี้ออกมาเยอะๆได้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเอาเป็นว่าเราไปดูคลิปกันเพลินๆกันเลยนะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปนะครับหากมีข้อสงสัยข้องใจก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผม ก็ขอขอบคุณครับ